ครับเพชรลำฟ้านะครับ60 10วินะครับ360ถึง410วินะครับ
งามเป็นลำบาก ทุกของเรียบร้อย ปลอดภัยได้ ขึ้นสูงสูงลงช้าๆตกไปในหลายๆผลงานเพชรลำฟ้าจงโชคดี3 2 1ไป
ไปลูกไป
3 2 1ไป
ไปลูกไป ไปลูกไป ตามเขาลูกตามเขาลูกตามเขาตามเขา ที่รี่เลยนะครับ เป็นเดินทางดีมากๆนะครับเนียนมากๆเนียบมากๆนะครับ เพชรลำฟ้านะครับความ สวยงามเหลือเกินนะครับช่วงนี้นะครับเนียบมากๆนะครับจังหวัดแรกนะครับเพชรลำฟ้า ครับท่านเทพบรรลุครับผม
ขอเสียงนะครับ
โอ้ย
เพชรลำฟ้านะครับ
ครับบินจำๆเลยนะครับเทพบรรลุครับ
บินจำจำครับผม
โอ้ยนะครับเทพบรรลุ
ขอเสียงนะครับ
อ้าว เอ้ย ครับ
รอฟังไปเรื่อยๆครับตัวเลขสูงนะครับ
ครับบ่ธรรมดานะครับ
ออกไปนอกโลกเลยครับจอนนี่
บ่ธรรมดานะครับระดับเทพบรรลุมาเชียร์นะครับ
แม่งครับน่าจะหายนะครับ
ไปทางบังสูง
เ
มันไปไกลหลีพี่น้อง
อ้ย
ว่างหาง ยอดน้ำใหม่หน่อยซ้ำใดครับ
พอครับมันต้อมเลย
เบ
มันตัวแรกแกงอยู่แต่ว่ามันต้อมเลย
ว่านี่เขาบัง
องศานี่เป็นองศาหมักครับองศา
เบื้องเลขนะครับท่านเทพ
401คะแนนครับกินบีเดียวครับ
โอ้ย10 วินี่ครับหมวกครับ
4 411ครับ
โอ้ย
20แต่แม่จังสิได้
400
411ครับผม
10 111ห้วยแม่เราเรียน20สิได้กินจริง
เอาไป21ครับ
เสียบัลโลนะครับ
โอ้กินแบบไปศูนย์เลยนะครับกินแบบไปศูนย์เลย
กลางขาเดี๋ยวน้องสาวออกมาเป็นช่องน้ำเงินครับ
เบานะครับ
จับได้แล้วไปฟังคุณ
ไพ่ดำสัญญาณด้วย เราไปทางไหนล่ะไพ่ดำกันได้
ฟังทีละ
มาหาคอยที่ไหนรอด เอาเลยเอาเลยมันเป็นอย่างครับเห็นกันนี่
ครับยางไปหากันรถก็ดี
ครับนี่พี่เพิ่นเบิ่งอยู่นี่
ครับยางไปหากันก็ได้
ช่องหาช่องไอ้ช่องไปเลยนะครับ200
70 70 70
กับอีกร้อยหนึ่งได้พอนะครับเบิ่งนะครับ
ครับ
ดูกันไปเรื่อยๆครับผม
นั่นเดี๋ยวภาพพี่น้องเบิ่งเด้อท่านเด้อ
พี่น้องก็เห็นนะครับ
เห็นบนนั่นล่ะ
เจ้า
บ่ดีดอกไฟดำบ่โลบ่คือหางเบิ่งแล้วเมื่อกี้
ครับของมาหาก่อนขาวนะครับ ถ้าเบิ่งแล้วก็สิแม่นอันว่าพุ่นละ ครับ ครับอันว่านั่นละ
ครับน่าจะสะอาดนะครับพี่น้องครับเพชรลำฟ้านะครับ น่าจะสะอาดนะครับ